อัลมาสหรือว่าอัลมาสตี เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับในนิทานพื้นบ้านของชาวเติร์กในแถบเอเชียกลาง ก็คือแถวแถวตุรกีแถวแถวคาซัคสถานอะไรปัจจุบันนี้ซึ่ง เขาเชื่อกันว่าอัลมาสเนี่ยอาศัยอยู่ในเทือกเขาอันไต แถวแถวทางตะวันตกของมองโกเลีย โดยคำว่าอัลมาสเนี่ยเป็นภาษามองโกเลียที่แปลว่าคนป่าหรือว่ามนุษย์วานรนั่นเอง โดยอัลมาสเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์มากกว่าสัตว์ก็คือยืนสองขาร่างกายกำยำขนาดใกล้เคียงกับมนุษย์ทั่วไปเลย แต่ว่ามีหน้าผากที่ลาดชันสันคิ้วหนามีคางที่เล็กกว่าปกติร่างกายเนี่ยก็ปกคลุมด้วยขนสีน้ำตาลแดง ยกเว้นแต่ส่วนใบหน้าและส่วนมือ โดยอัลมาสเนี่ยจะมีนิสัยขี้อายแล้วก็สันโดษ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมนุษย์ ชอบหลบซ่อนอยู่ในป่าลึกอยู่ในถ้ำหรือว่าหุบเขาต่างๆแต่อัลมาสเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสัตว์ลึกลับที่กินแค่พืชผักผลไม้รากไม้ถั่วอะไรพวกนี้เป็นอาหารเท่านั้นก็คือไม่กินเนื้อสัตว์ไม่แดกคนแล้วตัวนี้ ส่วนเรื่องการพบเจออัลมาสที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่15เลยโดยนักเดินทางชาวบาวาเรียชื่อฮันส์ชิลเบอร์เกอร์ซึ่งเป็นนักเดินทางและทหารชาวบาวาเรียที่ถูกจับเป็นเชลยของชาวมองโกในช่วงปี 1402 ถึง 1437 โดยในระหว่างเป็นเชลยเนี่ยเขามีโอกาสได้เห็นและบันทึกเรื่องราวต่างๆในบันทึกที่ชื่อว่า Heinsbuch หรือว่า Book of Travels ว่าประมาณปี 1430 เนี่ยชิลเบอร์เกอร์เนี่ยเขาบันทึกว่าพบเห็นคนป่าในดินแดนที่เรียกว่า ป่าใกล้เทือกเขาทางตะวันออกของรัสเซีย โดยเขาอธิบายว่าคนป่าพวกเนี้ยมีขนปกคลุมทั่วร่างกายยกเว้นบริเวณมือและใบหน้า อาศัยอยู่เหมือนสัตว์ซึ่งต่างจากมนุษย์ทั่วไปในยุคนั้น และยังมีบันทึกของนิโคไล ปรเชสวอสกี้ก็บรรยายเรื่องของอัลมาสไว้ในปี 1876 เหมือนกันว่า พวกเราได้รับการบอกเล่า ว่ามันมีใบหน้าแบนราบเหมือนมนุษย์แต่มันมักเดินด้วยสองขา ลำตัวของมันปกคลุมไปด้วยขนสีดำหนา และเท้าของมันมีกรงเล็บขนาดใหญ่ มันมีพละกำลังมหาศาล จนชาวเมืองต้องย้ายถิ่นฐานหนีกันไปหมด อันนี้ก็จะเป็นอีกบันทึกหนึ่งที่พูดถึงการพบเห็นอัลมาส